วันนี้ผมมีเกมมาให้เล่นนะครับ เพราะว่าผมมี Chevrolet Camaro IROC-Z มาหลายคันมากเลย ให้ทายกันซิว่าแต่ละคันเนี่ยมาจากแบรนด์ไหนนะครับ เดี๋ยวเฉลยกันในคลิปนะ เริ่มต้น 2 คันแรกนะครับ เบอร์ 1 กับเบอร์ 2 แบรนด์ไหนครับ ลองเดาเล่นๆที่คอมเมนต์ก็ได้นะครับ เท่านั้นยังไม่พอฮะ เรามีเบอร์ 3 เบอร์ 4 ด้วยครับ รถแบบนี้ สไตล์แบบนี้ รายละเอียดแบบนี้มันแบรนด์ไหนนะ คอมเมนต์ได้ในคลิปนะครับ แล้วก็ต่อไปยังไม่หมด นี่คุ้นๆไหมคันนี้ Chevrolet Camaro IROC-Z เป็นเบอร์ 5 กับเบอร์ 6 นะครับ เขียนไว้เลยว่า 5 มาจากแบรนด์ 6 มาจากแบรนด์อะไรนะ และคันสุดท้าย สีเหลือง อุ๊ย แอบเห็นเฉลยแล้วสำหรับคันนี้นะ เป็นคันเบอร์ 7 นะครับ แบรนด์อะไรดี ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องเราด้วยนะครับ ตอนนี้เรามีร้านขายรถใน Shopee แล้ว ไปกดติดตามและอุดหนุนกันได้นะครับ ขอบคุณครับ เฉลยเบอร์ 1 ก่อนนะครับ เบอร์ 1 นี่มากับลิฟต์เลยนะฮะ แบบนี้ลิฟต์สำหรับซ่อมรถนะ คันนี้เป็น Chevrolet Camaro IROC-Z นะครับ มากับลิฟต์แบบนี้ก็มีดูแบรนด์เดียวนะฮะ เดี๋ยวไปดูเฉลยตรงแพ็คมาแล้วกันเนาะ คันนี้มาจากแบรนด์ M2 ครับผม ถ้าอยากดูรถชัดๆเนาะ เราก็ต้องขันออกมา คันนี้น่าจะราคาแรงที่สุดนะครับ เพราะว่าโดยรวมๆเนี่ยที่อเมริกาขาย 20 เหรียญนะ ราวๆ 700 บาทนะครับ ในไทยก็น่าจะสูสีอะประมาณนี้อยู่เหมือนกัน เปิดฝากระโปรงได้นะครับ ล้อเป็นล้อยางแล้วก็รายละเอียดน่าจะดีที่สุดในชุดนี้แล้วนะ มีกระจกมองข้างด้วยนะครับ ไฟหน้าไฟท้ายฝาถังน้ำมัน รวมถึงรายละเอียดใต้ท้องรถเนี่ย โอ้โห ครบพร้อมนะครับ ยางมีลายด้วยนะสำหรับ Chevrolet Camaro IROC-Z เนี่ย เป็นรุ่นพิเศษจาก Chevrolet Camaro นะครับ ซึ่งคำว่า IROC-Z เนี่ยมาจาก International Race of Champions นะครับ เป็นการแข่งขัน Stock Car ซึ่ง Chevrolet Camaro คันนี้ได้เข้าร่วมด้วยนะ แล้วเขาก็เลยทำเป็นรุ่นพิเศษออกมานะครับสองคันนี้คล้ายๆกันเลยจริงๆแล้วก็มาจากแบรนด์เดียวกันนะครับสำหรับหมายเลข 2 เนี่ยสีเขียว ก็ออกมากับลิฟต์เหมือนกันนะ ก็จะเป็นงานของ M2 นะครับ แต่ว่าออกมาคนละสีแล้วก็รายละเอียดของรถเนี่ยจะไม่เหมือนกับคันแรกนะครับ เป็นคนละสไตล์กันนะแต่ว่าเท่ทั้งคู่นะครับ นี่ครับ สวยเลยทีเดียว ไฟท้ายอาจจะคล้ายๆกันกับคันเมื่อสักครู่นี้นะ คันนี้จะเป็นสีเขียวทองนะครับ แล้วก็มีคำว่า iROC-Z อยู่ข้างรถด้วย อ้าว แล้วหมายเลข 3 หมายเลข 4 จะเป็นอะไรล่ะ อันนี้คนละแบรนด์คนละปีแล้วนะครับ คันนี้มาจากแบรนด์ Johnny Lightning ซึ่งออกมาในปี 1989 สำหรับ 2 คันเมื่อกี้ออกมาปี 1985 นะครับ สีแดงมาพร้อมกับกล่องใส่ที่เป็นโลหะด้วยนี่ฮะ แต่รายละเอียดอันนี้มันด้อยลงไปนิดนึงนะ เพราะว่าฝากระโปรงเปิดไม่ได้นะครับ แล้วก็กระจกมองข้างไม่มีด้วย แต่ว่าพวกล้อพวกสีอะไรอย่างเงี้ย ก็ออกมาพอๆกันอยู่นะ แต่แค่บอกว่ารายละเอียดบางอย่างมันไม่เท่าแค่นั้นเองนะครับ ลายยางก็สวยดีนะคันนี้ อีกคันนึงนะครับ คู่กับหมายเลข3ก็คือหมายเลข4เนี่ย ก็มาจากแบรนด์เดียวกันนะครับ Johnny Lightning แค่คนละสีเท่านั้นเองครับ กล่องใส่อะไรก็เหมือนกัน เอ้ย แต่กล่องมีคำว่า Iroc-Z ข้างล่างด้วย เทไม่หยอกนะ นี่ครับ เป็นสีดำ กระจกมองข้างไม่มีเหมือนกันนะ แต่ว่าล้อเป็นล้อยางนะครับ ไฟท้ายมา ป้ายทะเบียนมา ยอดเยี่ยม Johnny Lightning เนี่ย ตัวท้องจะเป็นโลหะนะครับ สีเงินเงินแบบนี้แหละนะ โอเค คราวนี้ 567 จะเป็นแบรนด์อะไร เดาไม่ยากอ่ะ ผมว่ารายละเอียดมันเด่นมากเลย จะบอกว่าจุดเด่นคือไฟท้ายไม่แต้ม <laughs> มันเป็นข้อดีไหม มันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะ แต่ว่าสวยดีนะฮะ อันนี้ใช้ได้ ล้อเป็นล้อพลาสติกนะครับ นั่นก็คือแบรนด์ที่เรารักกันทุกคนเนาะ Hot Wheels นั่นเองนะครับ Hot Wheels มา 3 คันเนาะ เบอร์ 5 เบอร์ 6 เบอร์ 7 เนี่ย Hot Wheels หมดเลยนะครับ สำหรับคันนี้มันมีใบมาเพราะมันมีตรา Hot Wheels อยู่ที่ท้ายรถนะ เนี่ยถ้ามองดีๆนะครับ จะเห็นตรา Hot Wheels สีดำ ล้อพลาสติกนะครับ แล้วก็ คือรายละเอียดสู้ไม่ได้หรอกนะ เพราะมันถูกกว่าเยอะ แต่ว่า อย่างที่บอกไปเป็นรถที่เรารักนะครับ แล้วก็ราคาถูกเนาะ ครอบครองง่าย หาซื้อง่าย เอามา versus กันฮะ ซ้ายมือสีเหลือง Hot Wheels ขวามือ M2 โอ้โห รายละเอียดแบบสู้กันไม่ได้จริงๆนะ อย่าลืมว่า M2 คันนี้ เปิดฝากระโปรงได้ด้วยนะครับ แต่ตัวรถไซส์ใกล้ๆกันอยู่นะ สเกลอาจจะแบบต่างกันนิดหน่อยนิดเดียวนะครับ ใหญ่กว่ายาวกว่าอะไรนิดเดียวเท่านั้นเองนะ แต่ว่าโดยรวมๆก็ดูโอเคอยู่แหละนะ อันนี้อีกคู่นะครับ Hot Wheels กับ M2 เช่นเดียวกัน ล้อ Hot Wheels นี่เด่นมากเลยเห็นแล้วแบบเนี่ย Hot Wheels เนาะล้อมันใหญ่นะครับ แล้วมันเด่น สำหรับสายรถ Chevrolet Camaro นะครับ Iroc-Z ก็เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่น่าจะเก็บสะสมกัน เพราะว่า มันเป็นรถที่ดีไซน์ออกมาได้สวยเลยทีเดียวนะครับ แล้วถ้าใครชอบแบรนด์อื่นๆเนี่ยเขาก็ทำออกมาเยอะอยู่เหมือนกันนะสำหรับสไตล์รถอเมริกาแบบนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง Zunggag ด้วยนะครับ แล้วก็ใน Facebook มีเพจชื่อว่า Zunggag นะครับ ไปกดไลค์กดติดตามกันได้ครับ อยากดูอะไรคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้นะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ